ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามพวกคุณทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาให้ท่านผู้ชม ได้มาดูกันนะครับ ได้มาดูกันว่า การใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับท่านผู้ชมการใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวมันจะเป็นอย่างไร มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับท่านผู้ชม นี่ผมจะให้มาดูนะครับ คือการใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ อันนี้ผมต้องย้ำว่าคือใส่ปุ๋ยรับรวงไม่ได้ใส่ปุ๋ยรับท้องนะครับ หรือจะเรียกอีกอย่างนึงก็ว่าใส่ปุ๋ยรับเมล็ดก็ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ที่ผมให้ดูวันนี้นะครับท่านผู้ชมเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมั่งนะครับ อันนี้เนี่ยผมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือการใส่ยูเรียนะครับยูเรีย 4600 นะครับท่านผู้ชม4600 อย่างเดียวนะครับ 4600 อย่างเดียว ก็ใส่แล้วตอนข้าวกำลังออกรวงนะครับกำลังออกรวง ออกไปก็ประมาณสัก 30% นะครับท่านผู้ชม นี่ผมให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับนี่ นะครับ อันนี้ซึ่งใส่แต่ปุ๋ยยูเรียไปนะครับ 4600 ผมต้องย้ำ แล้วไม่ได้มีตัวผสมอะไรเลยนะครับไม่ได้มีตัวฟอสฟอรัสและ โพแทสเซียมนะครับ ซึ่งไม่มีนะครับท่านผู้ชม แล้วอันเนี้ยนะครับ ซึ่งมันจะล้มกับทีหลังของแปลงนี้นะครับ ของแปลงนี้ของผมนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ถ้าใครได้ติดตามผมว่า ชาวนาฮุกหนักนะครับชาวนาฮุกหนัก กับคลิปพี่ว่า หั่นข้าวไม่ตรงปกนะครับท่านผู้ชม นี่ผมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็คือของผมเองนะครับ นี่ ก็คือความล้มของเขานี่นะครับ ดูสภาพใบเขานี่นะครับท่านผู้ชม ซึ่งล้มตอนนั้นน้ำแช่เต็มหมดนะครับนี่ผมให้ดูนะครับนี่ สภาพเป็นอย่างนี้นะครับณวันนี้ออกมามันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ข้าววันนี้ก็ได้ 92 วันนะครับท่านผู้ชม ออกมาปานนี้ออกมาในรูปลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม นี่จากลาบนะครับ จากลาบไป ผมให้ดูกันชัดๆนะครับ ใบเขาเน่าเขานั่นหมดเลย แต่รวงเขายังดีอยู่นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือ ที่ผมใส่เนี่ยแปลงเนี้ยนะครับ คือใส่ผสม กับสูตร15 15 15นะครับ สูตรเสมอนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือใส่สูตร15เสมอ ก็ใส่ไปนา8ไร่2งานนะครับ ผมก็ใส่ไป4ลูกครึ่งนะครับ เผื่อใครไม่ได้ติดตามผมคลิปนั้นนะครับ แต่ในณวันนี้นะครับ นี่ที่ผมจะให้มาดูนะครับ มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่มันสามารถตั้งงกขึ้นได้นะครับท่านผู้ชม มันสามารถตั้งงกขึ้นได้ถ้าเราแก้ไขทันนะครับ ซึ่งตอนนั้นที่ผมให้ดูอยู่ที่เห็นน้ำนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมออกมาในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ที่ผมให้มาดูเนี่ยนะครับ เผื่อใครคิดอยากจะใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ รับรวงหรือรับเมล็ดนะครับ หรือรับเม็ดข้าวเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครใส่แต่ปุ๋ยยูเรียล้วนๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะ ตอบโจทย์ของให้ท่านผู้ชม ได้ดูและได้คิดกันนะครับในท่านผู้ชม อันนี้ของผมลักษณะอย่างนี้นะครับ ออกมาอย่างนี้ในณวันนี้นะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปช่วงกลางๆเนี่ยนะครับ ก็ ที่คลิปว่า พันธุ์ข้าวไม่ตรงปกนะครับ ซึ่งลาภาพไปนะครับนี่ผมก็ให้มาดูกันในณวันนี้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือใส่ปุ๋ย รับรวง ด้วยสูตรผสมนะครับ สูตรผสม 36-0-0 บวกกับสูตรเสมอนะครับ 15-15 สูตรเสมอนะครับ3ตัวนะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม <coughs> แล้วแปลงนี้นะครับนี่ผมกลับให้มาดูใหม่นะครับท่านผู้ชมแปลงนี้ ซึ่ง9ไร่นะครับ9ไร่ใส่ 46-0-0 ไป2ลูกนะครับ2ลูก2ลูกก็หามว่าเยอะไหมผมถ้าหามผมก็คือว่าปานกลางนะครับท่านผู้ชม ก็ตกไร่ละ11กิโลนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ แนบติดดินเลยนะครับพังที่ล้มที่หลังผมน้ำไม่มีนะครับท่านผู้ชม ซึ่งล้มจากที่ผมให้ดูไปมาเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ สภาพออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ในเมื่อท่านผู้ชมได้เห็นได้ดูคลิปนี้แล้ว มันจะตอบโจทย์การตัดสินใจกับท่านผู้ชมเองได้เลยนะครับ การใส่ปุ๋ย รับ รวงหรือรับเมล็ดข้าวนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เผื่อว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมากนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ